สวัสดีค่ะนี่นะคะ อยู่สวน
อยู่นา
อยู่อยู่นานะคะ อืม พาตามมาดูนะคะ เขากำลังเกี่ยวข้าว
ไม่ได้เกี่ยวข้าว
เอาฟาง
อัดฟาง
อัดฟาง
แต่เป็นบ้านบ้าน นี่ดูอืมดูสวยมากเลย เดี๋ยวเราเราจะพาไปดู พาเลย
อ่ะ
อืม
นี่นะคะ
นี่ก็เป็นทุ่งนา ทุ่งนาของเรา อืม คนนี้ก็นาของเราเหมือนกันนะคะ
หน้าตา
ใช่ เนี่ยดอกนี้มันสามารถตัดเป็นอันนี้ได้
มงกุฎ
ใช่ตอนเด็กๆชอบถักเล่นมากเลย
ใช่
รถอะไรอะสตรอเบอรี่
รถกับข้าว นี่ไง
โอเคค่ะพอดี
ทำไม
เราจะ
นากว้างมากเลย
ใช่ก็กว้างไงนะพูดเลย ไม่มีดอกไม้ใช่ไหม ไม่มีรังนกด้วยทุกคน รังนกด้วย
รังนก
มีนกอยู่ไหมอ่ะ ใช่รังนกไหมอ่ะ
ถ้ามีก็ต้องตัวเล็กๆอ่ะ
เอ้ยมันเป็นเสียงไก่ คือสีสวยมากเลยอ่ะมันคือดอกอะไรอ่ะ
หูยอย่างยาวไปถึงนู่นเลย
อุ้ย มาก
แน่
นี่คือตอนโซโซนนี้เราอยู่นครสวรรค์นะ
หูยนกอะสีขาวๆใช่ค่ะ อยู่นครสวรรค์นะคะ นกสีขาวชอบมากเลยนกอะไรก็ไม่รู้
บรรยากาศที่ก็ร่มรื่นนะคะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่
ไม่ค่อยหนาวนะคะ อากาศ
เอายังใน ในโทรภาพของภาพยา
เย็นสบายมากเลย นกสีขาวๆมันคือนกลายตา
หนูได้ถ่ายยังถ่ายก็ต้นไม้ยัง
ฮะ
หนูได้แป้งถ่ายถ่ายให้ยัง
ถ่ายหนูไม่ถ่าย แม่เสาะให้นึกไหม
โอ้ยอย่าถอยดิน